ล้มทีเดียวทำให้แบบเดินไม่ได้เลย จังหวะนั้นคือพื้นลื่นนะครับ แล้วก็คุณยายก็ล้มลงไป หัวกระแทกพื้น กระดูกสะโพกหัก แล้วก็ไปผ่าตัด ก็ไม่สามารถ กลับมายืนเดินได้ ชีวิตเปลี่ยน ถ้าเกิดอุบัติเหตุในการล้มเนี่ยครับ สิ่งสำคัญเลยเนี่ยผลกระทบที่รุนแรงที่สุดก็คือว่าจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บได้นะครับ ที่พบบ่อยที่สุดก็คือกระดูกหักนะโดยเฉพาะกระดูกสะโพกหัก นะครับ เพราะว่าถ้ากระดูกสะโพกหักแล้วเนี่ย จากการวิจัยศึกษาเนี่ยพบว่า1 ใน 5เนี่ย หลังจากที่กระดูกหักผ่าตัดแล้วเนี่ยจะเสียชีวิตภายใน1 ปีนะครับ ส่วนคนที่ ผ่าตัดแล้วแล้วมาทำกายภาพเนี่ย1 ใน 5 เท่านั้นนะที่เดินได้ นอกนั้นก็จะติดเตียงติดรถเข็นนะครับ เราจะต้อง ระวังตั้งแต่พื้นเลยนะครับ พื้นเนี่ยเราก็พยายามอย่าให้มันลื่น โดยเฉพาะในห้องน้ำเนี่ยลื่นง่ายนะครับ โดยเฉพาะชักโครกนะครับทำให้เวลานั่งมายืนเนี่ย ไม่เหมาะสมล้มได้
วันนี้เราได้มิสเตอร์เซฟมาใช้งาน เรามาทำไปพร้อมๆกันนะคะ ขั้นตอนในการใช้งาน ก่อนฉีดมิสเตอร์เซฟกันลื่น ควรทำความสะอาดพื้นให้เรียบร้อย เช็ดให้แห้งก่อนนะคะ สวมถุงมือ หลังจากนั้น นำน้ำยาขวด B มาใส่ในขวดน้ำยา A ปิดฝาให้สนิท นำมาเขย่าให้เข้ากัน โดยใช้เวลาในการเขย่า 1 นาทีค่ะ เปลี่ยนหัวฉีดเป็นหัวสเปรย์นำไปฉีดพ่นบริเวณที่ต้องการได้เลย โดยต้องมีระยะห่างจากพื้น 1 ฟุตค่ะ ทิ้งไว้ให้ครบ 8 ชั่วโมง เสร็จแล้ว ง่ายๆแค่นี้ค่ะ คุณพ่อบ้านแม่บ้านคะ อย่าลืมหามาใช้เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับคนที่คุณรักกันนะคะ